ฮัลโหล <laughs> ถ่ายรูปก็มีรถผ่านตลอดนะคะ ถ่ายวิดีโอแล้วกัน เดี๋ยวถ่ายเป็นคลิปสั้นๆ ตรงนี้เป็นเทวสถานปางแขกนะคะ อยู่ตรงหน้าธนาคารธนชาติเนี่ยค่ะ อยู่ตรงกลางเลยนะคะ แล้วอยู่ตรงเขาเรียกเป็นวงเวียนหรือเปล่ากี้ไม่แน่ใจนะ แล้วก็ตรงฝั่งกันนู้นมันก็จะเป็นศาลแขวงลพบุรีเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นเทวสถานปางแขกนะคะ ขออนุญาตไม่ข้ามไปนะคะ เพราะว่าคงไม่ข้ามไปอะค่ะ รถมันเยอะด้วยนะคะ เดี๋ยว ถ่ายคลิปไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดว่าคือที่นี่เนี่ยเขาเป็น โบราณสถานแบบไหนใครทำเขาเรียกใครสร้างสร้างไว้ทำอะไรอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ลักษณะเป็นปางคล้ายๆกันกับที่พระปรางสามยอดที่เราไปมาแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้จะ มี กี้อยู่ตรงนี้กี้เห็นสองอันนะคะ ก็คืออันใหญ่กับอันรองนะคะ แต่ไม่รู้ว่ามีกี่ยอดนะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเราจะดูให้รอบเราต้องข้ามไปฝั่งกันนู้นแล้วก็ถ่ายให้ครบไง แต่ว่าคงไม่ได้เดินข้ามไปนะคะ อันนี้ต้องขออนุญาตจริงๆนะคะ โอเคเนาะ